ทำยังไงทำยังไง
เอ้ยเป็นได ลูกโดดลูกโดด โอ้
ต้นแม่ต้นแม่ ต้นแม่
นี่รถพร้อม เป็นไง อันนี้ยังนะพดเมนูยัง เมนูยัง
สั่ว สั่ว
ร้อยเลือด
ร้อยเลือด
สั่วเราเรียกคือสั่ว
นี่ผักแพรวมีวะ
ฝนบ่
นี่พี่น้องสูตร
นี่เอาแบบลู่ ลู่เนี่ยเอาบ่
ลูก
ตะไคร้มันมีแต่ตะไคร้ ตะไคร้ก่อตะไคร้อยู่ไส
โอ้เต็มอยู่พุ่น ต้นมะพร้าว อ๋อจะรู้สิเฮ็ดรู้สิ
บ่แม่นลูก
นี่มีล้วน อันนี้คือล้วน
ล้วนพวงนม
ล้วนพวงนม
แยกก่อน
มันเฮ็ดลูกยังไงล่ะ
อันนี้ต้มปลาครับ
อันนี้ต้มปลาคอ
อันนี้ร้อยเลือดครับร้อยเลือด ร้อยเลือด
เป็นได จวดพี่น้องจวดมื้อนี้ฝนตกฝนกำลังตกฝนกำลังตก อยู่กับทีมงานคือเก่าพี่น้อง
ไม่รู้จะ2 ชั่วโมงแล้วเนาะ
โอ้ยคักแล้วตัวนี้ จะหน่อยก็ได้เต็งแห่งแล้ววะมันตกตอนนี้ว่าตก2 ชั่วโมงนี่
พวงนมลาวนมราวนม
เปียกเลย เปียกอะไรเปียก
ต้องเถียง
ลมลม
กุ้ม
เฮ้ยเกิดมาแล้วนะที่เปียก เกิดมาแล้วนะที่เปียก
เกิดว่าเปียก
เป็นไรเดี๋ยวเป็นไรตอนนี้นี่
มึง
จากฝนแล้ว
เอ้ย
ไก่กับ
เปียง ต้องย่ำต้องห่วงไก่
เนี่ยทายด้วยเนี่ยเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม
ยังไง
มามาพี่น้องบรรยากาศฝนตก
เดี๋ยว
ร้อนเลย
มัน มันเนาะ
ล้วนล้วน ล้วนนม
แล้วผมว่า
ผมมาทางนี้เลยผม
มาครับ
ประมาณนี้ครับ ทำยังไงทำยังไง
เอ้ยเป็นได ลูกโดดลูกโดด โอ้
ต้นแม่ต้นแม่ ต้นแม่
แซ่บเลยปะ
แซ่บเลย
นี่รถพร้อม เป็นไง โอ้ ฝนตกแห้งครับ
แซ่บโอ้
อืม
โอ้มันยังมันร้อน มันร้อน พี่โรดอ่ะ
เดี๋ยวลมมา ลมมาทางนี้ครับ เรื่องคน นั่ง นั่งคือลม
พอเดี๋ยวลมมาเลยเห็นบ่
ลมไปยากนะ นั่งพอแล้ว นั่งคือลมเลย
ย่านมันเฮ็ดนะ
อะไรวะ
เรื่องหาอะไรเลย
มันเฮ็ดนี่
ลมยาก
ไม่ยาวเลย
ที่ถอดเกียนที่ถอดเกียน
ลมล้วน
โหดนะ
อยากแค่ที่ก็ได้
โอ้บีแตกเอ้ย เต็มถุงนี่เลยเหรอ
แค่ที่ครับ
ถ้าบีแตกนะไหม คือว่าเอาใส่ขวดไว้นะวะ ดีนะ บีแตกเนาะ
ไม่แต่อึ้ง
ถุงอาญาอยู่